ตอนนี้เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีแล้วนะครับอ่ะเรียนเชิญนะครับขบวนเคลื่อนเลยนะครับเคลื่อนเลยเคลื่อนขบวนเลยครับ ไปต่อเลยครับ stage ที่สองนะครับ พื้นที่ ป่าในเมืองเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบางพระนะครับ จุดที่พวกเราจะไปประกอบพิธีน้อมรำลึกถึงพ่อรอเก้าผู้เป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ขอบคุณกลุ่มจักรยานทุกๆกลุ่มเลยนะครับ หลากหลายกลุ่มมากมายเลยนะครับ นะครับ ก็ เอ่ยนามไม่หมดเลยนะครับวันนี้นะครับ ทุกคนมาแสดงพลัง ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆครับ เชิญครับเชิญครับทุกท่านครับเชิญครับเชิญครับ ปั่นต่อปั่นต่อ เดี๋ยวเราจะไปประกอบพิธีที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบางพระนะครับ พื้นที่ป่าในเมืองนะครับ ที่เดียวกันนะครับ เรากำหนดการที่นั่น แปดโมงครึ่งเราจะถึงที่นั่นนะครับ แล้วเก้านาฬิกา เก้านาทีเราจะ ประกอบพิธีน้อมรำลึกถึงพ่อรอเก้าที่นั่นนะครับ